สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเจมส์ฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ นี่นะครับผม XLT นะครับออโต้นะครับคันนี้ราคา 902,000 บาทนะครับ คันนี้เนี่ยจัดมาเป็นนะครับ F150 Wide Body นะครับ เราจะมาดูว่า Wide Body เนี่ยมันแตกต่างจาก F150 ธรรมดายังไงนะครับอ่ะเข้ามาเลยครับผม ครับผม เริ่มแรกนะครับผม F150 Wide Body นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ กระจังหน้า FORD นะครับผม
ไม่ใช่แรดนะเป็นม้า
กระจังหน้า FORD นะครับ ข้างบนนะครับมาพร้อมกับสกู๊ปแรดนะครับผม แต่ว่าตรงนี้นะครับลูกค้าเปลี่ยนเป็นม้านะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นม้าเป็นแรดนะครับ สีเนี่ยครับก็จะเป็นสีตามตัวรถนะครับ ตัดกับสีดำด้านนะครับ มาด้านข้างครับด้านข้าง ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟตัว C นะครับ เหมือนตัว F150 ปกตินะครับผม มาพร้อมกับกันชนด้านล่างนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ไล่ขึ้นมาครับผม นี่ครับมาดูใกล้ๆครับ F150 Wide Body เนี่ยแตกต่างจาก F150 ธรรมดายังไงนะครับนี่ฮะให้เราดูช่วงนี้ครับ ถ้าเป็น F150 ธรรมดานะครับ ตรงคิ้วตรงนี้มันจะเขาเรียกว่า slope ลงไปเลยนะครับ แต่พอเป็น Wide Body ปุ๊บเนี่ยมันจะโป่งขึ้นมาครับประมาณนิ้วหนึ่งนะครับผม มันจะกว้างขึ้นนะครับ มันจะกว้างขึ้นทำให้มิติของรถเนี่ยมันมากขึ้นนะครับทำให้ดูดุดันแล้วก็กว้างใหญ่ขึ้นนะครับ เต็มคันนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมนี่ครับ มาพร้อมกับไฟหน้า Mustang นะครับ มี Daytime Running Light นะครับ แล้วก็มีไฟหน้า Mustang 3 ขีดนะครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าแต่งเพิ่มเข้ามาครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างครับผม ด้านข้างตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อ 6 นิ้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เหมือนกับ Raptor ที่สุดนะครับ เพราะว่า F150 Wide Body ตัวนี้เนี่ยเหมือนเราจำแลง Raptor นะครับ ชุดแต่งของ Raptor นะครับเข้ามาอยู่ในคันนี้นะครับ ก็ราคา 902,000 บาทนะครับ แต่ว่าได้ความดุดันนะครับ แล้วก็ได้shape ที่เหมือนกับ Ford Raptor นะครับ คันละ1.7 ล้านนะครับ ก็ถือว่าทำได้สวยงามครับ แล้วก็ข้างล่างครับ ลูกค้า request ว่า ขอวิ่งนะครับ วิ่งนิ่มนะครับ วิ่งนุ่มแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็เลยจัดเป็นนะครับขอบ 16 นะครับ 26575 R16 นะครับ ตัวนี้นะครับใหญ่เต็มซุ้มล้อนะครับ แล้วก็วิ่งนะฮะวิ่งดีมากนะครับ ก็แนะนำนะครับลูกค้าสำหรับคนที่วิ่งทางเรียบบ่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับทำให้เราวิ่งได้สบายใจนะครับ มาด้านข้างครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ด้านข้างครับเราจะเห็นบันไดข้างนะครับ บันไดขึ้นเนี่ยครับผม แปลกไปใช่ไหมครับผมแปลกไปใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบันไดข้าง Raptor ครับผม
เอาไปทำที่ร้าน
เมื่อเป็น F150 Wide Body แล้วนะครับไหนๆเราก็จะเหมือน Raptor แล้วนะครับเราก็เอาบันไดข้างของ Raptor มาใส่ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็ถอดอันเดิมใส่ถอดอันเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปเลยนะครับ เป็นของ Raptor นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นนะครับ ผิวสัมผัสทรายนะครับ มันจะเหยียบแล้วไม่ค่อยลื่นนะครับ แล้วก็ใหญ่นะครับ กระชับเท้านะครับผม ถัดมาครับถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นครอบเบ้ารองมือนะครับของ Rhino นะครับหรือแรดนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าฟิตนะครับผมมันจะเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็สวยงามนะครับตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างมีราคานะครับแต่ว่าสวยงามแล้วก็คุณภาพดีนะครับก็ตรงนี้ก็แนะนำให้ลูกค้านะครับส่วนข้างบนนะครับข้างบนตรงนี้เป็นคิ้วกันศาสตร์นะครับผมคิ้วกันศาสตร์นะครับอาจติดมาให้นะฮะแถมมาให้พร้อมกับราวหลังคาแบบติดนะครับไม่ได้เจาะตัวรถนะครับไม่แนะนำให้ลูกค้าเจาะตัวรถในรุ่น XLT นะครับผมเพราะว่าเวลาเราเจาะตัวรถปุ๊บเนี่ย หากวันหนึ่งเราคิดว่าจะขายหรือไงครับราคาจะดิ่งเลยนะครับผมโอเคครับมาด้านหลังครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับลูกค้าอาจจะแบบว่าสับสนนะครับว่าเฮ้ยทำไมมันมีหลายแบรนด์จังมันแตกต่างกันยังไงอยากจะบอกว่า 1 แตกต่างกันที่ดีไซน์นะครับ ทั้งดีไซน์ทั้งเรื่องของแบรนด์นะครับผมแต่ว่าคุณภาพเหล็กต่างๆเนี่ยผมมองว่ามันไม่แตกต่างกันนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนมากกว่านะครับผม ไปกันต่อครับด้านหลังครับเราจะเห็นเลยนะครับอย่างแรกนะครับนี่ครับไฟท้าย LED รมดำนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น LED ตัว J นะครับผมถามว่าทำไมมันถึงเป็นตัว J นะครับตัว J นี่ครับมันจะเป็นเส้นครับ โค้งมาอย่างนี้ครับเหมือนตัว J ครับผมนะเขาก็เลยเรียกว่าตัว J ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นตัว C นะครับก็จะเป็นตัว C แบบนี้นะครับเขาก็เลยเรียกว่าตัว C นะครับก็จะแตกต่างกันนะครับแล้วแต่ลูกค้าว่าชอบลวดลายแบบไหนนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือครอบฝาท้ายกระบะนะครับก็ครอบให้มันดูดุดันนะครับแล้วก็เป็นชุดครอบ FORD นะครับส่วนข้างหลังครับที่เราเห็นนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีกล้องนะครับมีกล้องนะครับมีกล้องถอยนะครับตรงนี้เราใส่กล้องถอยหลังให้ลูกค้าแล้วนะครับออกจอเลยนะครับผมก็ใช้งานง่ายสะดวกนะครับส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือกันชนท้ายเหล็กนะครับผมมีตุ้มเหล็กเอาไว้ลากจูงด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย บางยี่ห้อเนี่ยจะใส่กับชุด wide body ไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงข้างๆนะครับเขาไม่โค้งรับกันนะครับแต่ว่ายี่ห้อนี้เนี่ยใส่ได้นะครับ มันก็จะต้องเลือกยี่ห้อนิดนึงนะครับว่าตัวไหนใส่ได้ใส่ไม่ได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตุ้มแดงนะครับใช้ลากจูงได้จริงนะครับชุดนี้ก็ใช้ได้จริงนะครับแล้วก็แข็งแรงน้ำหนักไม่หนักมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยซึ่งมันหนักนะครับแล้วก็มันทำให้ เรื่องของโช้คเรื่องของ การกินน้ำมันเนี่ยมันมากขึ้นนะครับก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ ดีนะครับสำหรับทางเลือกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาข้างหน้ากันครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ XLT Auto ครับคันนี้นะครับ 902,000 บาทนะครับคันนี้เนี่ยลูกค้าซื้อสดนะครับจ่ายเงินไปทั้งสิ้นเนี่ย 952,000 บาทนะครับก็รวมชุดแต่งแล้วนะครับรวมชุด wide body แล้วแล้วก็ของแต่งรอบคันนะครับผมคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถคันที่สุดคุ้มนะครับมี ช่วงล่างนะครับมีระบบช่วงล่างที่ดีนะครับมีทั้ง ROM ทั้ง ESP นะครับทั้ง HLA ต่างๆนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยขับขี่ได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบาย ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ 160 แรงม้านะครับ 2.2 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าไม่จุกจิกนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะพาไปดูคันไหนอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ